อุ้ยพูดถึง จี แอล ฟอนต์ลูกฉันก็เพิ่งเข้า จี เอ็ม เอ็ม อุ้ย
เวลาเต้นบัลเล่ต์
อุ้ยน้องน้อง
ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่บนสวงสวรรค์ที่คู่ควรกับฉัน
ลูกฉันเปิดเลยว่ะมันเลิศเกินเฮ้ยน้องเลิฟ
ถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวย้ายไปนิวยอร์กสักที
Would you like something to drink?
คนสวย
ชื่อราฟ้าเหมือนกันงั้นเหรอ ขอให้เราได้ใช้ชีวิตบนสวงสวรรค์เหมือนกัน
อืมอุ้ย
ทำลายชีวิตคนอื่นแล้วคิดว่าตัวเองสมควรจะได้ทำตามความฝันเหรอไม่มีทาง
พี่พลอยโหพี่พลอยสวยมากอ้าว
ฉันคงไม่มีวันได้กลับไปบนสวรรค์นั้นอีกแล้ว
ตายละน้องเลิฟเต้นบัลเล่เป็นด้วยนี่
ลมแรง
เลิศว่ะ
เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ
อ้าว
ชื่อลาฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ยังหล่นสวรรค์เหมือนคนด้วย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
แย่มันตั้งใจทำกาแฟหกใส่หนู
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คือว่า
อย่ามาโกหกฉันสามารถเอาแกออกจากงานได้ถ้าแกไม่กราบขอโทษลูกฉันเดี๋ยวนี้
ถ้ามีใครสักคนบอกว่าฉันไม่ได้ทำฉันก็คงไม่อยู่ตรงนี้
เอา
อยากให้ฉันขอโทษเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะทั้งเรื่องของฉันแล้วก็เรื่องของคุณ
โอ้ยตายละลูก
การเต้นบัลเล่ต์คือความฝันของฉัน
อืมขาสำคัญมาก
จะไม่เป็นไรได้ยังไง
ลูกชายเพื่อนแม่ที่ทำโรงแรมเหมือนกันอ่ะเขาชอบแกมากเลยนะ
แค่หนูเต้นบัลเล่ต์ไม่ได้แม่ก็จะเอาอิสระไปจากชีวิตหนูเลยเหรอคะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะยายฟ้า
ถ้าคุณฟ้ากลับมาเต้นไม่ได้อีกพ่อแม่ก็คงบังคับให้เธอสานต่อกิจการรีสอร์ทที่นี่ได้แล้วก็อาจจะบังคับเรื่องอื่นๆได้ด้วย
ฉันไม่เห็นด้วยนะการจับคู่อะไรแบบนี้
แต่ผมชอบนะ
ขอโทษนะน้องฟ้าที่ทำให้รอนาน
อาจจะยังนะพ่อหนุ่ม
ราฟ้าแฟนฉันเอง
เฮ้ยเลิศ
ทำไมคุณถึงช่วยฉัน
นี่คุณคิดว่าฉันจะเอาคืนที่คุณเมินฉันเหรอ
คุณทำได้นะอยู่ดีๆฉันก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปบนสวรรค์อีกครั้ง
คุณทำได้
เฮ้ย
เรื่องเต้นบัลเล่
ทั้งๆที่อยู่ที่เดิม
ถ้าเป็นคุณยังไงก็ทำได้
เลิศว่ะนี่
พี่อัญญาจัดการหลักฐานหมดแล้ว
เฮ้ยไซซี
พยานก็ไม่มีตัวคนทำยังหาไม่ได้เลยอะ
ไม่ว่าจะยังไง
เฮ้ย
คนที่ทำลาฟ้า
เฮ้ย
จะได้รับโทษค่ะ Dream
ทำลายพวกมันฉันไม่ยอมให้มันมีความสุข
อุ้ยตายแล้วพี่พลอยพี่พลอยเลิศมากไซซีว้ายเออไซซีวะเนี่ย
จริงๆพี่
เอาว่ะฉันรอมาหลายปีแล้วนะเออไซซี
แล้วชื่อเดิมของพี่ฟ้าชื่ออะไรเหรอคะ
เดรียที่แปลว่าที่รัก
อุ้ยเลิศเลิศเลิศ Ditto ระฟ้าหล่นสวรรค์ว้าย อุ้ย อุ้ยดีมากดีมากมากโคตรดี
และนี่คือ Ditto ระฟ้าหล่นสวรรค์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับ
เอิญไซซีมาแล้วครับแม่แม่
มิวเลิฟไซซีเอิร์และพี่พลอยค่ะ
เอ้ย
ค่ะ และสำหรับผู้กำกับเรื่องนี้นะคะ คือคุณตะวันจารุจินดา และคุณอาริสา
โอ้ยพี่เติ้ล
แวววันจิตค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลิศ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 สุดสุด
สวัสดีค่ะ สาวๆของเราวันนี้สวยมากๆเลย
พี่พลอยสวยมากเลยลุคใน pilot อะดีเวอร์
นะคะขออนุญาตถามน้องเลิฟก่อนเลยนะคะว่า ในเรื่องนี้ค่ะ รับบทเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างที่ได้กลับมาใช้
ค่ะ
skill การเต้นบัลเล่ต์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งคะ
เฮ้ยดีว่ะ เอาเรื่องแต่ว่าดูเหมือนพี่มิวจะเป็นคนที่ทำร้ายน้องเลิฟป่ะ
โอ้ ว่าดีใจมาก ๆค่ะที่ได้ รื้อฟื้นความจำเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเพราะว่าเลิฟเคยเรียนบัลเล่ต์กับครูกระแตที่ผลิตหนังเรื่องนี้เหมือนกัน
เฮ้ย ชื่อระฟ้าเหมือนกันปะใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกดีใจมาก
เฮ้ย
ๆ ค่ะ ที่แบบได้โอลิมปิกเดิมกลับมา
แต่ว่าเหมือนจะมีสองคนปะเป็นเป็นแฝดอะสีขาวเมื่อกี้กับชุดแดงอะ
มาที่มิวนะคะสำหรับเราที่อ่านพล็อตเรื่องนี้แล้ว มิวคิดว่าอะไรเป็นความท้าทายในซีรีส์เรื่องนี้
เฮ้ยน่าสนใจตายละแล้วคือ
ความท้าทายสำหรับมิวก็น่าจะเป็น
เพราะว่าคนหนึ่งอะเป็นนักเต้นบัลเล่ที่ขาเนี่ยสำคัญต่อชีวิตการเป็นนักบัลเล่มากเพราะมันต้องแบบว่าถูกปะ
เล่นเป็นฝาแฝดเพราะว่าสองตัวละครน่าจะมี character ที่แตกต่างกันอีกอย่างก็คือจะเป็น โรแมนติก
เออแล้วคือพอโดนทำร้ายปุ๊บ
ดราม่า
เพราะว่าเป็นช่องที่พวกเราไม่เคยเล่นเลยปกติเราจะเล่นแบบ feel good กัน
ใช้งานขาไม่ได้แล้วก็เท่ากับมันไม่สามารถจะเต้นบัลเล่ได้อีก แล้วอะ แล้วพอได้มารู้จักกับผู้หญิงคนเนี้ย
เรื่องนี้มีความดราม่าเข้ามาแล้วเลิฟคิดว่ามันน่าจะมี
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยแบบ
อะไรใหม่ ๆ ที่ท้าทายพวกเรา
มาทำ
แล้วก็แฟนๆ น่าจะ
ดีกับเรามากๆอะแล้วสุดท้ายอะถ้าสมมติว่ารู้
รู้สึกว่าอยากติดตาม
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะ
ว่า เขาคือคนที่ทำร้ายเราอะคืออาจจะไม่ใช่เขาหรอกที่ทำร้ายเราแต่
เดี๋ยวให้น้องๆนะคะฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ฝาก
ว่าเขามีแฝดอะ
ซีรีส์เรื่องระฟ้าหล่นสวรรค์ดินโต้ด้วยนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ
แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขามีแฝดถูกปะ เออแล้วถ้าแบบว่า วันหนึ่งน้องรู้ว่า
น้องมิว
เจ้าพี่มิวเนี่ยเป็นคนทำน้องอะเสียใจแค่ไหนอะแม่งขมจัดเลยอะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากซีรีส์แล้วก็ฝากเอ่อนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
เออแล้วคือแบบเป็นแฝดกันอะ คนหนึงเป็นคนที่ทำร้ายใช่ไหมอีกคนหนึ่งคือแอร์โฮสเตส
ฝากติดตามด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ Ditto ระฟ้าหล่นสวรรค์ค่ะ
แน่เลย ปวดหัว แล้วก็เอิร์นไซซีนะครับพี่ เล่นด้วยกันทุกเรื่องต้องมาคู่กันแล้วแหละ เอ้ย